มาเด้อจ้ามื้อนี้เฮากินแจ่วข้าวกับแจ่วปลาร้าสับ เอาส่ำนี้ก็พอ เอาหลายเดี๋ยวมันกินบ่หมด แจ่วปลาร้าสับ มีผู้ใดมักบ่แจ่วปลาร้าสับ อันนี้เขาเรียกว่าแกงเอ็นเด้อพี่น้อง เอ็นสลาลา อันนี้ผัดหมี่ ผัดหมี่ใส่ผักคะน้าฮ่องเต้ว่าซั่นใส่ไข่ใส่หมูพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเหนียวสลาลาจะเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง อุ้ย เห็นแก้วข่อยบ่อืม อันดับหนึ่งที่ขาดไม่ได้จำก่อนพี่น้อง แจ่วให้บรรดาสามอันหนึ่งข่อยมักแจ่วที่สุด กินกับกินกับนางกระแสบเนาะ กินกับนางกระแสบนะพี่น้อง จิ้ม ผัดหมี่พี่น้อง มันจะแซ่บบ่ล่ะ ผัดหมี่สลาลา ไม่ได้จิ้มหรอกกินรสรอบพิษรอบพิษบอกไม่เด้ออืม สิ่งที่มันขาดนะเขาต้องสี่พี่พี่น้อง เครื่องปรุงพริกสลาลา ต้องใส่พริก มันจะได้อรรถรสจี๊ดจ๊าดเผ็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 ดจังสินะ โอ้ยใส่ผักพริกเราที่นี่พี่น้องอืมเติมบักพริกเราไม่ให้แสบด้วยพี่น้อง ต้องเผ็ดเผ็ดแน่เนาะอืมนี่ของมักค่ะ ถ้าข้าวเหนียวนี่อุ้ยของชอบ กินแต่ข้าวข้าวสวยข้าวเหนียวบ่ค่อยได้กินมันก็ข้าวเจ้ามันโดนเลยกินเชียวอืมของมักจำกับเจ้าพี่น้องอืมแบบอร่อยมาก